คุณเดียสวัสดีครับ
ค่ะคุณเดชสวัสดีค่ะ
มาเจอแล้วนะครับเป็นไงครับคุณผู้ชมผู้บริหารที่ยังหนุ่มอยู่นะครับคุณเดียตอนนี้นะครับร้านที่นี่เป็นสาขาที่เท่าไหร่แล้วครับ
อ่ะ นะผู้บริหารใช่
เป็นสาขาที่4ครับ
สาขาที่สี่
ใช่ครับผม
โอ้แปลว่าเปิดมีอีกมีที่ไหนบ้างฮะ
มีสาขาแรกมีที่จังหวัดระยองครับเป็นต้นกำเนิดนะครับ
อืมครับ
แล้วก็มาสาขาที่2ที่สี่แยกเหม่งจ๋ายแล้วก็สาขาที่3ที่ถนนรามอินทราครับผม
อ๋อครับ
อืมแล้วที่นี่ก็คือสาขาที่
สาขาที่ 4
สาขาที่สี่นะครับ
สี่นะคะ
แล้ว
เห็นบอกว่าจะมีอีกสาขาหนึ่ง
ตอนนี้
กำลังทำสาขาที่5อยู่ครับก็คือที่จังหวัดขอนแก่นเราไปเปิดพร้อมกับทางห้างเซ็นทรัลเนี่ยนะครับ
ทราบมานะครับว่าคุณเดียเองนะครับนอกจากว่าจะเป็นผู้บริหารดูแลเรื่องกิจการร้านค้าแล้วตอนนี้ยังเป็นสมาชิกเป็นครอบครัว
สมาชิกครอบครัว
ใช่ครับ
เดียวกับ Nature Nova ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยสมัครนานหรือยังฮะ
ก็ ระยะเวลาที่ทำตรงนี้มาก็ประมาณ5-6เดือนได้แล้วครับผม
อื
โอ้5-6เดือน
ม
ครับ
นะครับเหตุผลครับทำไมถึงเลือกที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Nature Nova
คืออันดับแรกเนี่ยเริ่มต้นจากคือคนที่เรารู้จักสนิทก็คือพี่ก๊อฟที่เคยทำงานกับผมที่บริษัทเก่า
อืมครับ อ๋อคุณก๊อฟคุณ
อืมคุณก๊อฟ
ด้วยกัน
ก๊อฟแนะนำให้นะครับ
นี่เองคิดว่ามาจากไหน
แล้วก็ ด้วยความที่เราสนิทกัน
ครับ
จากพื้นฐานของผมเนี่ยธุรกิจแบบเนี้ย ผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากมายเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าผมก็ต้องมีธุรกิจหลักๆที่ต้องทำ
อ๋อ
อืม
ด้วยความเวลาของการทำงานมันก็จะไม่ค่อยมีอยู่แล้วแล้วก็แต่ด้วยความที่ความสนิทกันแล้วเขาก็อยากให้ผมเนี่ย ได้ลองมองได้มีมุมมองใหม่ๆในการทำธุรกิจอย่างอื่นดูบ้าง
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มศึกษาจากคนที่เราสนิท
อืม
ข้อมูลแผนการตลาดการบริหารการ
ต้องดูอย่างรอบคอบมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าการที่เราจะลงไปทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่า ต้องลงไปทำแค่เล่นๆแค่ฉาบฉวยแล้วก็โอเคเหมือนเราซื้อของเล่นมาเล่นอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ อาจริงๆนะครับ
แสดงว่ามีความมั่นใจกับ
แล้วก็เลย
Nature Nova เป็นอย่างมากใช่ไหมคะ
ครับแรก แรกๆในระดับหนึ่งแต่พอเราเริ่มรู้เริ่มศึกษาขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าธุรกิจนี้ก็โอเคเพราะว่ามันก็ทำผลกำไรให้เราได้ดีในระดับหนึ่งเหมือนกัน
อืม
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 หลายท่านที่อยู่ทางบ้านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำร้านอาหารอยู่แล้วจะมีเวลาไปทำงานแบบอย่างงี้หรือเปล่า
จะมีเวลาเหรอ ใช่ไหม อืม
ครับ
ก็พอแบ่งแยกได้ครับเพราะว่าเราผมก็ไม่ได้ทำงานถึงว่า24ชั่วโมงทั้งวัน
ครับ
คือเราก็พยายามแบ่งเวลาอันไหนที่เราแบบ พอที่จะว่างจากงานช่วงที่คือมันสามารถแบ่ง part ก็ได้เหมือน
แบ่งได้
คือไม่มีผลใช่ไหมครับไม่มีผลกับการ
ตอน ใช่ครับไม่
ค่ะ
ทำงานที่ร้านอาหาร
มีผลมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองว่าเราจะแบ่งเวลา
ยังไง
ควบคุมเวลามากน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่การบริหารเวลาครับผม
อืมแต่ตอนเนี้ย
ถูกต้องเป็นยังไงครับ
อ่ะเริ่ม
ที่อยู่ข้างหน้าของเราตอนนี้เริ่มแบบโอ้โฮ
ข้างหน้าเนี้ยแบบน่าทานมากเลยอ่ะอืม
พูดไปก็แบบว่าท้องร้องไปนะครับเดี๋ยวรบกวนให้คุณเดียแนะนำหน่อย
เนอะ นะแนะนำอาหารนิดนึง
ได้ครับ
ครับ
ดีไหมคะ
ก็คืออาหารที่
จากเริ่มจากด้านนู้นเลย
อา
ถ้าเริ่มจากด้านนี้อันนี้เป็นปูม้านึ่งนะครับผม
ครับ
ค่ะ
คือปูม้านึ่งนี่ที่นี่เราจะใช้ปูม้าเป็นๆสดๆเลยครับ
โอ
อื้
ตัวใหญ่มากนะฮะค่อนข้างจะตัวใหญ่
ประมาณอันนี้ประมาณ3ตัวต่อ1กิโลนะครับ
นะครับผมอ่ะเมนูที่
ต่อมา
อันนี้เป็นปลาหมึกแดดเดียวครับผม
2 ครับ ปลาหมึกแดดเดียว
ใช่ครับ
อันนี้คือผ่าน
น่าทานเนอะ
สั่งตรงมาจากระยองเลยนะครับ
โอ
อื้
สั่ง
เพราะ
ม
ตรง
ว่าด้วยวิธีการผลิตวิธีการทำเนี่ยเขาจะทำอยู่ที่ระยองหมดเลยวิธีการหมักการตากแดดการทำอะไรเงี้ยฮะใช่ครับ
ค่ะ อื ม นี่อันเนี้ยน่าทานมาก
นะครับ
อันนี้
เมนูต่อไป
เลย
เป็นไฮไลท์ของทางร้านเลยนะครับเป็น
ครับ
ค่ะ
ปลากระพงทอดราดน้ำปลาครับ
ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ตัวหนึ่งประมาณน้ำหนักอยู่ที่
จริงๆ
น้ำหนัก
8ขีด9ขีดประมาณไม่เกิน1โลประมาณนี้ฮะ
อืม เกือบกิโลค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วก็เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ
อันนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นครับ
อื
กุ้งอบวุ้นเส้นนะฮะ
ใช่ครับ
มอันนี้ของโปรดพี่น้องเลย
ใช้กุ้งตัวใหญ่ โอ้โหครับผม
ชอบมาก
อ่ะ โอ้ยิ่งพูดตอนนี้ยิ่งหิวนะครับอ่ะต่อไปเลยแล้ว
หม้อไฟนะ
อันนี้เป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวครับ
กันนะครับ
อ๋อ
ไข่ปลาอะไรนะฮะ
เป็นไข่ปลาเรียวเซียวครับ
ไข่ปลาเรียวเซียวอ๋อครับผม
อืม อุ้ยนี่แบบน่าทานมากเลยแต่วันนี้ทานเจอ่ะ
ครับ อ้าวเหรอฮะทานเจแบบ
อาทิตย์
ทานไม่ได้
นี้
ช่วงนี้ที่ร้านก็มี
อ่ะ
เมนูอาหารเจเหมือนกันครับ
ไหนเอ่ย
ถ้าเมนูอาหาร
นะ
ตรงด้าน
เจ
อ๋อ
โน้น
ที่แนะนำแล้วจะมีอันนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้เป็น
นี่ไง ค่ะ อันนี้คือหน้าตาเหมือนลาบ
ลาบหมูครับ
ครับผม
แล้วจานนี้
แล้วก็ อย่างที่สองสำหรับอาหารเจเป็นเห็ดออริจิครับ
อ
อืมื
ผัด
ครับ
มน่าทาน
กับ
ผักอะไรเอ่ย
คะน้าฮ่องกงครับ
คือเมนูอาหารอันนี้เป็นการเรียกแบบน้ำย่อยให้เราอยากทานนะครับก็คุณผู้ชมท่านใดแบบนะอยากชิมแล้วตอนนี้
โล่งไป ยังมีอาหารให้ทาน <laughs> อยากชิมแล้วอ่ะ เนาะ ขออนุญาตท่านผู้ชม
ขออนุญาตแล้วกัน
ทานอาหารก่อนละกันให้งั้น
ไปงั้นเริ่มทานกันเลยดีกว่าเลย
นะคะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้ช่วงท้ายนะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกนะครับเป็นผลิตภัณฑ์
จากบริษัทเนเจอร์โนวา
นะครับในเครือของ Nature Nova มอบให้กับคุณเดียแล้วกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
่ะ
เอาละครับผมนี่แหละคือในช่วงนี้
นะ
Nova Variety นะครับเดี๋ยวเรากลับไป่ที่ห้องส่งกันต่อดีกว่าเนาะ
ใช ใช่แล้วค่ะอิ่มแล้วก็รีบกลับ
อิ่มแล้วนะครับผม
ใช
ไปแล้วกันครับ
่
อิจฉาสองคนในนั้นจริงๆเลยนะเขาได้ทานกันแบบว่าโอ้
อย่างงั้น เนาะ จะบอกว่าตอนนี้หิวอ่ะ
<laughs> นะครับอร่อยมากเลยนะครับขอบคุณร้านแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับชั้น3
อืมใช่แล้ว
Central World นะครับก็คุณผู้ชมที่จะไปทานที่นี่นะครับก็พิเศษเลยเจ้าของร้านคุณเดียบอกว่า
ให้ส่วนลด 10% จากรายการทางสู่ฝันนะคะ
ให้ส่วนลด 10% เลยนะครับพิเศษ ไปบอกว่าเอ้ยมาจากรายการทางสู่ฝัน
ใช่แล้ว
มอบเป็นพิเศษให้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับห้างเกสรพลาซ่าด้วยนะครับสำหรับ
ค่ะ ใช่ เพราะว่าไม่ทำให้เราเดินขึ้นไปเพราะให้เราขึ้นลิฟต์ขึ้นไปใช่ไหม
ขึ้นลิฟต์ไปนะครับเอาละเรียบร้อยเลยนะครับที่ในช่วงนี้ที่เราไปเที่ยวกันมาแล้วก็พาไปชิมด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับในช่วงของปั้นฝันคุณก๊อฟรออยู่แล้ว
นะคะ อือหือ ใช่จะมีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากเหมือนเดิม
เตรียมตัวโทรศัพท์เข้ามาแล้วกันนะครับผมตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนเนาะ
เนาะแจกไปทานข้าวหิวใช่ไปเลยค่ะ
หิวมากเลย เดี๋ยวกลับมาครับ มาแล้วนะครับผมช่วงที่ 2 ช่วงปั้นฝันนะครับ ตอนนี้คุณก๊อฟจตุพลยมาภัยมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟ
สวัสดีค่
สวัสดีครับผมสวัสดีคร
เรียบร้อย
ะ
ับ
นะครับผมในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมก็เช่นเคยครับโทรเข้ามา
ใช่แล้ว
สมัครสมาชิกได้ในช่วงนี้นะครับผม
รายการ
ค่ะ
029337949 นะครับสมัครสมาชิก 100 บาท นอกจากจะได้รับสบู่
Nature Herb
Nature Herb แล้วนะ
ไม่ใช่
หนึ่งก้อน
ครับยังได้รับเป็นเสื้อโปโล
ใช่แล้วสีขาวนะคะ
1 ตัวด้วยนะครับ ยังไงก็โทรเข้ามาแล้วกันนะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยก็ได้นะครับมีปัญหาสงสัยอะไรนะครับอยากจะสอบถามวันนี้คุณก๊อฟ
พิเศษกันไป เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
เตรียมตัวนะฮะเต็มที่เลยวันนี้เริ่มต้นที่อะไรดีครับคุณก๊อฟ
นะครับ
อย่าช้าเลย
ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่า
ครับ
week นี้เป็น week สุดท้ายแล้วนะครับที่จัดแหล่โปรโมชั่นนะครับเพราะว่า
อืม
เดี๋ยว week หน้าเนี่ยเราจะมีการ
อืมค่ะ
ทำไมครับ
เปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่
อ๋อค่ะ
นะครับแต่โปรโมชั่นก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้
อื
นะครับ
โอ้โห
ม
แต่โปรโมชั่นวันนี้นะครับเราคงยังเสนอเป็นโปรโมชั่นที่เหมือนที่ที่แล้ว
ค่ะ
นะครับตัวแรกเนี่ยนะครับจะขอเสนอเป็นตัวฟาบิท็อกก่อนนะครับ
ไฟบีท็อกนะครับ
ฟาบิท็อกที่เมื่อที่แล้วเราเคยพูดกันแล้วนะครับกระปุกนี้นะครับเป็นสุดยอดของการล้างสารพิษ
สีเขียว
ค่ะ
นะครับต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคนทางบ้านโทรเข้ามาที่บริษัทเยอะมากว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับนอกจากจะล้างสารพิษแล้วนะครับตัวไฟบิท็อกเนี่ยนะครับยังช่วยเรื่องของการป้องกันมะเร็งในลำไส้แล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหาร
ครับ อืม
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีพวกไฟเบอร์ยาอาหารนะครับพวกไฟเบอร์เนี่ยจะบอกว่ายังสามารถช่วยเรื่องของการขับถ่าย
เยี่ยมเลย
นะครับคนที่ท้องผูกท้องเสียเนี่ยทานไฟบิท็อกแล้วก็ช่วยเรื่องของขับถ่ายได้ดี
ค่ะ อ
อืม
นะคืรับและที่สำคัญนะครับคนเป็นเบาหวาน
ม
นะฮะ
ทานตัวนี้แล้วนะครับน้ำตาลในเลือดจะลดลงทันทีครับ
โอ้โห
นะครับแล้วก็ลดไขมันด้วย
ดีมาก นะครับ
นะคะ
นะครับตัวนี้ดีมากนะครับถือว่าเป็นสุดยอดการล้างสารพิษ
เป็นตัวแรกที่ควร
เป็นตัวแรก
ใช่ครับนะฮะ
ทาน
นะครับผม
นะคะ
ทานอันนี้ก่อนไฟบีท็อกก่อนใช่ไหมฮะ
ที่เป็น ใช่ครับถูกต้องฮะเพราะว่าที่แนะนำเป็นไฟบิท็อกก่อนเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าการจะกินพวกเสริมอาหารให้ดีจริงๆเนี่ยควรจะล้างข้างในให้เรียบร้อยก่อนล้างให้สะอาดก่อนแล้วตามด้วยพวกสุดยอดเสริมอาหารต่างๆ
ค่ะ ใช่แล้วเรียกว่า ทำความสะอาดทุกส่วน
ใช่ครับผม
อือฮึ
นะฮะซึ่งวันนี้ก็ยังคงขายราคาพิเศษอยู่ตลอดการทางสู่ฝันนะครับ
นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
699 บาทเท่านั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
699
ใช่ครับ699 บาทเท่านั้นนะครับเฉพาะรายการทางสู่ฝันนะครับแล้วก็เฉพาะอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ
สุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมสุดท้ายแล้วนะฮะ
ใช่ครับผมสุดท้ายแล้วนะครับกับสุดยอดตัวล้างสารพิษตัวนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ต่อไปนะครับก็ขอเสนอเป็นกาเซงโกเลยดีกว่านะครับกับ
กาเซนโก
พระเอกพระเอก
สุดยอดเสริมอาหารพระเอกของเรา
นะครับ
นะครับกาเซงโกซึ่งรวม4ราชาสมุนไพรเอาไว้นะครับกระเทียมใบแปะก๊วยคาเทนกูสนะครับแล้วก็โสม
อืม
นะครับตัวนี้นะครับก็อย่างที่มีท่านผู้ชมหลายท่านได้
ครับ
ซื้อแล้วก็รับทานแล้วเนี่ยนะครับทั้งไขมันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอรอลเบาหวานน้ำตาลในเลือดลดลงหมด
ทุกอย่างเลย ลดลง
นะคะเรียกว่า
แล้วก็ดีขึ้น
กาเซโกทานช่วงเจไม่ได้ แต่ว่าหมดเจเนี่ยเริ่มมาทานได้แล้วนะคะ
เอาเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อกาเซงโกมีกระเทียมใช่ไหมฮะ
มีกระเทียม
ใช่ครับ
จะทาน
ใช่
ผม
ไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ
อือหือ
ตัวนี้ดีมากนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมบางของเราเนี่ยบางท่านเนี่ยที่เป็นอัมพาต
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะครับมีอย่างเช่นคุณสมพงศ์นะครับก็
อืม
อืม
ซื้อไปรับทานแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ท่านเดินได้ดีแล้ว
ใช่
เหมือน
เกิดผลดี
ไหมคะ
ชีวิตกลับมาเริ่มต้นใหม่เพราะกาเซงโก
อืม
โอ้ ไม่น่า
นะครับ
ดีมาก
เชื่อ
ตรงนี้ดี
ไม่น่า
นะ
มากนะครับถือว่า
เชื่อเลย
อืมค่ะ
กาเซนโกนอกจากจะช่วยเรื่องของตัวเสริมอาหารแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องของทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งกลับมาสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้
ฮะ
อื
อันนี้ดีมากนะครับ
อืม นะฮะ
ม
นะซึ่งโปรโมชั่นก็ยังอยู่
ค่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่
นะครับ
ครับ
ไหมคะโปรโมชั่นคือ
2 กล่องนะครับเพียงแค่
เท่าไหร่ครับ
1,500 บาท
ค่ะ
2 กล่องนะครับ 1,500 ใช่
1,500
กาเซนโก2กล่อง1,500
ครับ
บาท
จากปกติเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ จากปกติกล่องละ 1,000 นะครับในราคาสมาชิกนะครับเท่านั้นก็
อืมนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่พอนะครับสำหรับรายการทางสู่ฝันผมก็ยังมอบไฟล์บิท็อกสุดยอดการล้างสารพิษให้อีก1กระปุกทันที
อือหือ
อ๋อเท่ากับ
ครับ
ถ้าท่านซื้อสองกล่องครับ
ว่าซื้อกาเซนโก 2กล่องแบบนี้
สองกล่องนะ
ใช่
1
ฮะ
ครับ
กล่อง น้องก้าหยิบมาอีก1 กล่อง2 กล่อง
สองกล่อง อ่า
เซตนี้
สองกล่อง
เซตนี้เลยนะคะ
ทั้งเซต
1,500 บาท